ตั้งแต่กลับมาที่เมโทรโพลิสกิลเลนเทิร์นได้ร้อมยานกระโดวไว้ด้วยรูที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ขณะที่การป้องกันของกอง,กองทัพสหรัฐติตอาวุธเข้ามาในเมืองแล้วเราก็เห็นได้ชัดว่าโรูนั้นนั้นไม่ได้มีไว้ป้องกันพวกเรา และเรยนเทิร์ก็เช่นกันก่อนที่พวกเขาจะล้มเลิกภารกิจ m p d มพีดีเคื่อสแกนตำรวจบอกว่าทหารไม่สามารถเข้ามาในเมืองได้แล้วณจุดนี้ถึงเข้ามาได้เช่นกัวเขาทำอะไรไม่ได้อยู่ดีหลังจากที่ฉันอัปโหลดรายงานนี้เสร็จแล้วฉันจะหาตำแหน่งใหม่ที่ปลอดภัยที่ไหนก็ตามมันมีความหมายมากและถ้าพวกคุณได้ยินสิ่งนี้ให้ระวังตัวไว้และซ่อนตัวเอาไว้ เฮ้ยฉันก็ยืนฟังอยู่ตั้งนานแล้วก็เลยเพิ่งกดอัดเสียงซึ่งแบบโอเธอยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เธอคนน,นี <c oughs> ้นะใหม่ฉลึมชื่อ <c oughs> ลุยส์เลนนะโอเคตอนนี้เราอยู่ <c oughs> พร้อมเจสซิกแล้วเราเข้าทางไหนวะเดี๋ยวนะ <c oughs> how <laughs> the deal the deal is... you keep asking and i'm going oh, yeah. <laughs> to put this size 11s of your narrow ass that's embarrassing yeah long below way off boomerang long below i is personal yeah i'm thanks for and probably involves long lost twins of another race all right you're fat เอขึ้นมาบนตู้นี้ได้ด้วยเสียใจด้วยนะนายเสียใจกับนิป่องของนายที่ปูบลไยตัด้อ่ะวมันเหตุใดซิลีต้องมีบางอย่างอยู่หลังประตูนี้ที่ช่วยเราไปอิสระจากความหลร์สิ ออกแรงเยสิตเพื่อนงานนี้มันต้องใช้กลมเน็ตที่เด็ดราออกแรงแค่นี้เดียวก็เปิดได้เอจับโดนกระดูกแม This get the load load. Be cool. Be, be cool. You can rip no it off after after in you got any other the West. Just the fastest in the west Beep After that gross ass detour We're back in business Alright, let's steal this shit Okay, come us home. steal can. เดินสิเดินเออเดีย๋ยวแบทแมนกับเพื่อนๆของกันปิดระบบไฟแล้วโหลดนี้ไปหมดแล้วบางทีต้อ,ตอ,องคอมพิวเตอร์อาจจะยังใช้งานได้คอมพิวเตอร์อะคอมพิวเตอร์ของส่วนตัวของ,ของใครของมันนะนี่ของแบทแมนนี่ทำไมเราต้องมากดของซูเปอร์แมนอยากรู้ หนึ 1> 1 uh ่งเมตรอยู่ตรงนี้ได้ให้ฉันทำอะไรอะเห็นไหมก็เมื่อกี้ไม่มีปุ่มให้กดแต่ต้องยิงก่อนเลย แกเป็นอะไรวะท <'m> ี่กำลังหาทางออกจาก <out. S 2> ที่นี่และแผนที่นั่นจะบอกฉันโอเเชื่อฟังเลยสิโอเบยไม่ได้คอมพิวเตอร์เปิดใช้งานเมทริกการประเ,เมินไปกุกร What ยิ่งแกมไม่เคยเห็นแบทคอมพิเวพเตอร์หรือไงอยายจะสั่งให้มันทำอะไรได้แบบเล่นเกมหรือวาอ้าวไม่มีบวกป่ะไม่จริงหรอฉันเล่นแม่ฉ <c oughs> ันจะก่ออก มกแกไปหลบอยู่ตรงไหนวะนี่อเฮอนี่อยากเท่คะเฮอกเอเนี่ยฉันกว่าทุกอย่าง บอกเกี่ยวกับตัวเองมาซะเปนกบเกลียนความไม่มั่งคงยันด้วยการดื่มและทำเหลวนายทำอะไรกับแฟร์แบทแมนได้เข้าไปแล้วในบดอยากฆ่าฉันนะวันเดวมันไม่ชิวอะไรฟังนะนี่มีนพวกของเขาแหละมันพุ่งหลุดออกมาเองยิ่งสาบานนะต่อไปตาฉันนะพาพวกเขามาอแมนดาวอลเลอร์น่าเสียดายคุณได้ทำลายทรัพย์สินของอากัส กดไลไรสละเลยฉันเพิ่งซื้อเสื้อมาด้วยเม่ให้ลูกสาวเมื่อคิดมาทีแล้วคุณไม่มีอำนาจที่นี่ไปซะและเอาอาชญากรของคุณไปด้วยเขารู้จักว่าเราเป็นใครฉันกำลัง เ t ื่อใจคุณให้คุณอยู่ทากลางพวกเราแล้วตอนนี้เพื่อนของคุณที่สาบา่าจะปกป้องเราเนี่ยกำลังคาบุกลนะแบทแมนจินแลนเดนแฟร์และซูเปอร์แมนคุณคือคนสุดท้ายที่เหลือไดอาน่าคุณต้องทำงานกับพวกเราพวกเขาถูกควบคุมโดยบางอย่างที่น่ากลัวี่ใจกับพวกเขาไม่ใช่ของพวกเขาแล้ว ฉันจะหาวิธีนำพวกเขากลับมาเราจะเอาชนะเบนีแอกและหยุดความล่าครั้งนี้นี่คือห้องโถงของฮีโร่ไม่ใช่พวกคุณแรงเราจริงไม่ใช่นี่ส่วนเธอจะหนีไป เธอหนีไปเหมือนกับความกล้าของแกที่คิดจะทิ้งเราไงหุบปากชั่วาวเธอจะไม่ทำในสิ่งที่ต้องทำไม่สามารถทำได้เกียรติที่มากเกินไปเรื่นคือสิ่งที่พวกคุณต้องทำ Task Force X ภารกิจใหม่ของพวกคุณคือฆ่าจะติดต่อ เราไม่มีทางทำได้อย่างกับฉันเคยกินปลาที่แข็งกว่าชายคนนั้นฉันรู้วาวันนี้จะต้องมาถึงและคุณควรเชื่อว่าฉันเตรียมตัวไว้แล้วมีคณะทำงานเฉพาะกิจอีกคนในพื้นที่เป็นหน้าที่ช่วยพวกนายก่อนไปก็ไปเจอพวกเขาด้วยโอ้ย ดูเหมือนชีราห์ที่ปล่อยเราอย่ีไปพิจารณาแบบแมทเลยเออปิดรอกประตูให้เราหลับให้สบายเด้อเธอจำสิ่งนี้หระอะไรคือโคงกรูกเด็กที่น่าสงสารทาไมเธอมาที่แบบนี้วันนี้วูเบนเตะตุกทุกคนทุกคนจริงออย่าทำอย่างนั้นนะ ไม่ระวังจะร้องสิิงหรอก<บ>จะคิดไม่ถึงแม่มิซี่มิซี่เปล่าฉันไม่ใช่หนึ่งในการค้นหาเบราว์เซอร์แบบไม่ระบุตัวตนของคุณนี่คืออะรินารีนที่พูดว่ <c oughs> <พ>าของคุณเดี๋ยวระเบิดมีแอฟฟิน,นิตไหม ไม่แน่ชัดแต่พวกเขาตรวจสอบไบโอชัอผลิตและเนื่องจากเป็นอิเล็กทรอนิกส์ฉันสามารถแฮ็กเข้าไปได้นั่นคือสิ่งที่ฉันทำฉันแฮ็กเจ๋งฉันใหญ่ได้บีไวรุ่นคอยดูทุกการเคลื่อนไหวของฉันไม่นานแล้วแล้วอาณคืออะไรหรอเคยหลอกตัวเองไหมร่างกายของฉันเป็นบ้านหลังเดียวที่เหลืออยู่แต่จริงๆแล้วฉันอยู่ในคลาวด์2ีไอ้ยี่ทับเ Let me all me Check things. this out. do kinds of ยังอะไรก็ตามหัวหน้าเก็บชุดเก่าของพวกคุณไว้ในร็อกเกอร์อินจตแพทย์บอกว่าสิ่งที่ it, คุณเคยจะทำให้เราสบายใจไม่จริงนะหัวเลยก็ไม่เหลอแต่ฉัน <laughs> สั่งให้พวกนายไปจำางานแล้วไม่ใส่ชุดแล้วออกไปซะก็เลยจะชื่อ เ่าจริงเอาใช่พวกเขารู้จักใช้ไอ้ไซส์ฉันด้วยอ่ะหมวกคือเป็นรอยแตกมาเลย ไรวะเซ็นเซอร์จะเดินชนไปข้างไหนต่อได้ฉันไม่เคยเดินมาตรงนี้จะเย็นโอ้ยไฟเปิดเองอัตโนมัติเก็ลยอ่ะเออจะช่วยทางนี้ก็ได้อ่ะไปทางนู้นเลย oh, guys suicide. these is on นี่มันฆ่าตัวตายชัดๆคิดเงิ้นไหมนึกภาพนะฮาร์ริคูนฆ่าจ็ตติกลีโอ้ไซคิกอย่างเธอจะต้องพิสูจน์อะไรอีกในเมื่อแฟนตายไปแล้วอะไซคิกเหรอโธ่ที่รักฉันคือซูเปอร์สตาร์ทุกครั้ง เยี่ยมที่นี้ควินพร้อมที่จะกล้าตัวตายแล้วแล้วนายล่ะคิงนายอยู่ทีมวอลเลอร์ er, หรือทีมที่อยากออกจากที่นี่คำถามที่มากกว่าคุณคิดคือจะหันรับเช้างเป็ไทางเลือกที่ผิดตาบใดที่ระเบิดของวอลเลอร์อยู่ในหัวเราแต่หัวฉีดนาโนที่เธอได้มามาจากไหนล่ะ ไหนไม่จากนองพีาบเหรอเลคคอบขอถามอะไรก่อนนะไม่มีทางที่วอลเลอร์จะปล่อยให้เราขึ้นไปที่นั่นเพราะถ้าเธอรู้เธอจะต้องฆ่าเราแน่เราต้องทำตามที่เธอสั่งให้เธอเชื่อใจเราก่อนแล้วเราเข้าไปที่เล็กขอบเอาระเบิดออกแล้วก็ทำ็ได้ที่อยียทํำถูกต้อง ีกัปตันบุมแรงหัวหน้าทีมรายงานแล้วและการที่จะไปฆ่าเจ้าติกรีเนี่ยคุณก็รู้นะว่าปืานของเรานี้ไม่โคตรกักกะมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือน่าเป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นผู้ค้าอาวุธก,ก็จักกระแทมอัวอนเขารพอดอีเพนคข้นอ้วนนั่นนะ คุณต้องการอยู่นานกว่าสิบวิกับหลีใช่ไหมล่ะข้าวผัดใช้อาวุธแอนติเมตามาหลายปีแล้วฉันต้องการให้คุณพาเขามาที่หองจิตติกเนโอ้จินบอมจะไปเอาตัวมันมาแล้วไปกันเลยเทสฟอร์ดเฮดแล้วมันก็ชอบโบวกไปโวยไป I can feel it. Up and away. <sighs> Drone, work with me here. Don't do it. Let me do the talking with penguin, okay? We go way back. A couple of years at least. บูนหน่อยไหมทุกคนบูหน่อยไหมเอ,อไปไหนละไปไหนละ ไม่ใช่นายโทษดีผิดคนแดงๆเหมือนกันแนะประชาชนทั้งหลายนี่คือรูอิดเรนพร้อมข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับวิกฤตที่กำลังดำเนินการอยู่ จากผู้พมเห็นเหตุการณ์หลายคนฉันยืนยันได้แล้วว่าแบทแมนบูตเวนได้ประกฏตัวขึ้นอีกครั้งหลังขึ้นยานกระโหลกเขาเปลี่ยนฝั่งแล้วแบทแมนได้จับและสังหารยามของเมโทรโพลิสและตอนนี้เขาเริ่มมุ่งเป้าไปที่พลเมืองทั่วไปเราทุกคนรู้ดีว่าแบทแมนทำอะไรได้บ้างหากคุณเห็นเขาเห็นแก่พระเจ้าวิ่งเ็วที่สุดสำหรับกีน์แลนเทิร์นเขายังคงปกป้องยานกระโหลกต่อไปหลังจากสู้กับแฟลชเสร็จ ความหวังเดียวของเราคือขอให้ยังมีสักคนในลีกที่อยู่ข้างเราแม้แต่เมตาฮูเมนสักคนก็ื่ยังดีเราก็มีโอกาสสู้ต่อฉันจะติดตามสถานการณ์ต่อไปขนาดที่มันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้รยเรนรูการติดต่อไม่แน่พลิกิจต่อไปเราต้องหารูยเรยน e e n ควนเปิดก่อน lead, เลยเธอว่าเลิศไม่ได้อยากได้อาที่แบบเป็นไปละ ว่าไงเบนกรีนจำฉันได้ไหมไม่มี่มิเซจเลอรี่รวมพลอันตรายไหมมีใครตายหรือไงแต่ฉันไป็ทำงานกับตุลละครกัตเออเขาไม่ได้มาเจอตุลละครสัตว์เรากำลังออกจากเมืองก่านี้อากาจะเจอเรานายไปด้วยไหมแต่เราทำงานกับอากาแกอะไรนะ ทกนน้ัจจริงคุยสนุกดีนะเก่งจริงที่หาเจอนับถือเลย <Wow. S 1> ว้าวทุกนายทิ้งกระเบิดหนักกว่าชุดสแตนด์อ stand ัพของเอ็ดดี้นิกมาเนี่ยอ้าพุ่งอีกเอ็ดดี้นิกมามเป็นเลอเนี่ Oh, their shields are bigger than ours! Large but a moment. They challenge us to overrun them. Big man's right. Work for an angle on them. Infernal alarm. They've more foes. Wait, oi, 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 wait, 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 wait. oi, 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 หมดงสี่ขาวที่ตัวคืออะไรว้าวว้วเย่ก็ล็งอย,อย,อย,อยู่ตั้งนานไม่โดนเย Whoa, a lot of trust issues here. Anyway, let's bag the little snitch. Now you are. <laughs> Help me with the door. Time to thank Ozzy for his little what? are you waiting for your see เขาแผ่นควินกูนาสงสารเงินทั้งหมดนี่ไม่เคยทำให้นายพักดีเลยใช่ไหมความพักดีแล้วได้อะไรคืนล่ะออสวอลด์คาร์บูพาร์ดมาแม่เราไมีงานให้คุณทำบอกเขาหน่อยสิควินนายต้องทำปืนให้เราเดี๋ยวนี้นี่นายโชคดีมากเลย ชอบดีมากฉันเลือกคนขอนื่อไปนานแล้วอะไรก็ตามที่พวกแกต้องการไม่มีแล้วเมยจะเชื่อแกลืมฉันฉันทำงานให้แกสองครั้งทีนี้เราก็พูดเดียวกันแล้วโอเควอลเลอร์วอเราได้ตัวเพงกวินแล้วไม่มีเวลาทําทั้งหมดไม่ได้ยังไงออซี่ วอลเลอร์แพนกวินกำลังจะบินหนีไปแล้วนะงั้นก็ตัดปีกของมันซะอือเอาตัวแพนกวินให้โอ้เประเจ้าคุณตื่นแล้วจัดการเขาอีกที เขาออกไปที่ประตูเร็วใครก็ได้หยุดก็ทีแต่ตัวเขาไหมยังนี่มันยังไม่พอที่จะน็อกเขาได้วันเลือดระเบิดหัวมาเลยชากกฉันผิดหวังในตัวได้ะ แม่เลยทำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วโอ้ยยังไงพวกนายมาทันเวลาที่จะขอบคุณเราที่เราทำงานแทนให้พอดีเลยอะ s h ิ t เวนอย่บอกนะว่แกเป็นร้อยโทของวอลเลอร์อ่ะในเรียกฉันว่าพันเอกริกแฟบก็ได้และท่านนายพวกอาถรยกรทั้งหลายทำให้ฉันโกรธถ้าฉันเห็นหรือได้ยินอะไรที่ทำให้ฉันไม่มีความสุขมั่นใจได้เลยว่าคุณกับวอลเลอร์ก็ไม่มีความสุขเหมือนกันเราจะทำให้คุณมีความสุขพันเอกกริกแฟบ ชัวฉันก็รู้สุขใสเลยสิ่งที่ฉันรู้คือนายมีพลังคำวารางสูนะก็ได้ทิ้งบ้าคว้กลางห้องั่งแล้วจากการ้องกันหยุดปุกมันซะหรือไม่ก็ตายพระพยายามหนีเขดูดีนะ และอีเทอร์มินอลมันคืออะไรวะแล้วถ้เกิดเราไม่ไปหาอีเทอร์มินอลจะเกิดอะไร